บอกเลยเมื่อคืนหลุดจัดหนักอะ พี่เนยเมื่อคืนอะ อาการหนักเลยเมื่อคืน
นี่ก็มาดูนักดนตรีครับ วงอะไรนะ เขาเรียกวงอะไรนะ เลวตลอดกาลใช่ไหม อันนี้หัวหน้านี่ ใช่ไหม
หัวคณะ
หัวคณะ อันนี้จะเป็นหางคณะใช่ไหมเนี่ย อันนี้วง หัวหน้าวงครับ ดูนักร้องครับ ดูแบบเหมือนอดอยากมาจากไหนดูอะ แบบมีน้ำแดง มีอะไรด้วย เหมือนเขามาถวายงั้นแหละ เอ้า ทำไมต้องนั่งเงี้ย ฮะ ทำไมเขาให้อภัยแล้ว ฮะ เลี้ยงเหล้า แหงเหล้า อ๋อ ต้องกินน้ำแดง <laughs> ว่ามาตั้งคือเกิน นี่สองคันครับวันนี้
ยายเดินก็ได้
ยายเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินครับ เดี๋ยวผมตบก่อน เอายายเดินเลยครับ ตบแล้ว เออ ยายก็จื้อขมาดเมนเนาะ อีก เยี่ยมจอดโชว์ <laughs> แกล้งยายเหรอ นี่ก็รถแห่น้องเนทก็กำลังเตรียม
พี่ช่วยที่หน่อยดิ
นี่ก็ ไหนครับ นี่ก็รถแห่น้องเนทครับ นี่ครับ วันนี้เรามาสองคันครับ สองคัน แต่ของเราเตรียมแล้วนะ นักดนตรีขึ้นแล้วครับ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็รถแห่ทัดนะครับวันนี้ นี่ครับ แตรสี่ปากอะ อ๋อ ลองดูครับ แตรสี่ปาก ลั่นแน่นอนเลย แตรสี่ปากนี่ สองคันเลยครับ นี่ครับ สองคัน นี่เราก็เจอในงานบวชของนาคเท่นะครับ นาคเท่ ทีมงานทัดนะครับ นี่ก็ระบบของเขาน่าจะอลังการกว่าเรานะครับ ใหญ่กว่า รถเขาใหญ่กว่าเขา แต่ไม่รู้ว่าระบบเสียงเป็นระบบของอะไรนะครับ ของทัด ของเราก็จะเป็นระบบเสียงของเอกนะครับ เอกซาวด์ วันนี้สองคันเลยครับ สองคัน แต่ของเขาจะเป็นยางใหญ่นะครับ แต่ของเราเป็นยางเก้า แต่ทรงความยาวคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ ก็ ของเขาจะสูงกว่า เพราะว่าของเขาเป็นยางพันของเรามันเป็นยาง8เนาะ ยาง8ขอบ17ขอบ17นะครับ เดินผ่านได้ครับ ถ้าอยากเข้ากล้องเดินผ่านได้ครับไม่เป็นไรครับ โอ้ บ้านนี้มารยาทดีมากเลย นี่ก็จะเป็นมีตู้อู้ สายไฟ อู้สวัสดีครับ เอ้านักดนตรีไปไหนหมด อันนี้นักร้องไหมนี่ ใช่ไหม นักร้องกี่คนครับ ฮะ นักร้องกี่คน
สองค่ะใช่
บุญนอจ้า นี่ก็ โอ้โห สายไฟอะไรเนี่ยดวุ่นเลย โอ้โหระบบสายไฟแล้วก็เป็นสายตู้ ตู้ก็จะเป็นนี่ครับ ยิงหน้า ยิงหน้า ก็ใช้ power โอ้ นี่ครับ ใช้ power ตัวนี้ครับ อันนี้ แล้วก็เป็น power แล้วก็มีนี่ครับ ระบบของเขา ก็มีประมาณนี้ ไม่กล้าเดินขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ล็อก ระบบเสียงกลางข้างอันนี้เสียงกลางข้างของเขา ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีด้านเดียวนะครับเพราะว่าเปิดข้าง ด้านเดียวนะครับด้านเดียว ด้านเดียว นะครับแต่ตู้ไม่รู้ว่าตู้สูตรของใครนะครับ นี่ครับอีสานรถแห่ กล้องผม มันเริ่มไปแล้ว นี่ครับตู้เสียงกลาง ก็ ใครเคยฟังเสียงเป็นยังไงนะครับ อันนี้ของระบบของทัดนะครับ ดูไกลๆก็สีก็สวยนะ นี่ก็ใช้ได้อยู่ ท้าย นี่ก็มาดูของเราทีนี้ของเราก็จะเป็น เสียงกลางข้างก็จะเป็นยกเอานะครับ พอดีมีสี่ใบ นี่ก็เลยย้ายออก สองใบ นี่ครับย้ายออก2ใบเดี๋ยวเราพามาดูห้อง power ของเราก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่คือห้อง power เราก็จะเป็นห้อง A นะครับ เป็นห้อง A นี่ก็จะเก็บตู้ลำโพง อันนี้ห้องมิกเซอร์ของ น้องเนสนะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ใช้ i 5,000นะครับ i 5,000 3ตัวปกติ4ตัวเนาะสาวที่ มันยังไง ตายในหน้าที่ตัวหนึ่ง นี่ครับเป็น power ของ JL เพิ่งซื้อมาใหม่ครับใช้ตัวเดียวกันกับของ รถแห่ทัดนะครับ JL แล้วก็ของเอกซาว นะครับของเอกซาว อันนี้ก็ power รถยนต์นะครับ <laughs> ครอสก็จะเป็น นี่ครับตัวนี้นะครับครอสอยู่นี่ครับครอสกับไมลอยอยู่นี่ครับครอส นอนข้าง ก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็ ประมาณนี้แหละ ก็อยู่ที่ FC เนาะ อยู่ที่ FC ว่าจะใช้ ของตัวไหนกันบ้าง ว่าจะใช้ของตัวไหนบ้าง นี่ก็จะจัดของนะครับ อันนี้เขาเอาไปขายเปล่า
ให้เอาไปให้กิน
อ๋อเอาไปให้กิน อ๋อผมนึกว่าจะให้ขายเอาไปขายเลย นี่ก็ผูก นี่เป็นรถนั่งครับ แต่ง เรียบร้อยครับแต่งเรียบร้อย ล็อกรถยัง นี่งานไม่ทำครับก็คือกินอย่างเดียวครับ คือแบบงานก็ไม่ค่อยทำแต่ว่า กินอย่างเดียว
เสียงอะไรวะ
อะไรปลื้ดว่าอะไร
โอ้อะไรได้ยินเสียงอะไรเหมือนกระเทกหูไง
ฮะ
ไม่เข้าหูอ่ะ
เอ้าเข้าปากไหมล่ะโก้ ฮะ
มาถึงข้าวเข้าปาก
เอ๊ะ
ไปกินไปกินจะได้กลับบ้านคืน
นักร้องเหมือนเมาอ่ะ
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันใช่ไหม ดูมันไม่สวงเลย
มีสามคนนะเมื่อคืนน่ะ
ฮะ
ดูหน้าตานักร้องไม่สวงเลยอ่ะ
โอ้เมื่อกี้มาเนี่ยเลยคือว่าหน้าเฟซคือพวกเขาหมดเลย
ฮะ เอาแล้วมาทำไมหนักรถ
ถ้าอย่างกิโมหนังบอง
ไม่เลิกรถเฮด้วยจอนู
ล่างตะบานเนาะ
เองเนี่ยก็ไม่เลิง
ไอ้ลูกพี่มันโม้ไงลูกพี่มัน พี่ยอดจัดคนเดียว พี่ยอดจัดคนเดียวเลยพี่ยอดจัดคนเดียว
จัดอะไรอ่ะ
ครับเลย
อ่ะ
เอาอีก
จัดอะไร
พี่ยอดนะ พี่ยอดมาเมื่อคืนเลยงานนี้พี่ยอดเหมาเลย เมื่อคืนเลยพี่ยอดเอากินไหม
นี่คือง่ายๆเลยเนาะกับข้าวดูอะ ยังง่ายเลยอะ เนาะง่ายดี ไม่ต้องช้อนไม่ต้องนะครับ
อันนี้ไม่ต้องช้อนนะ
ช้อน
นี่ไม่ต้องช้อน
ใช่ใช่ไม่ต้อง ช้อนไม่ต้องเอามานะ ดูอะ ไม่ต้องช้อนไม่ต้องเอามาทำไม อันนี้รถขนอะไรนี่ ขนเหล้าขนเบียร์แน่นอนเลยเนี่ย เออไม่ใช่ขนน้ำดื่ม นั่งนี่วะ ในที่อ่ะ ไปแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ